ใช่ จังหวะอย่างที่ผมเคยโพสต์ในเพจเนี่ย ผมจะบอกว่า จังหวะที่ ซื้อแล้วทุนดีอ่ะ จะต้องเป็นจังหวะที่ ยากเสมอ จำไว้เลยนะ จะต้องเป็นจังหวะที่ยากเสมอ คำว่ายากเนี่ยมีอะไรบ้าง ยากเนี่ยแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง ยากที่หนึ่งคือ การ overlap ลงมา overlap ลงมาจากกรอบข้างบนสมมติมันเป็นกรอบอยู่อย่างนี้ มันเป็นกรอบอยู่อย่างนี้ แล้วมันวิ่งอยู่อย่างนี้ ในระหว่าง กราฟ time frame ย่อยอ่ะ แล้วเราตั้งอยู่ตรงนี้ ตั้งบิดอยู่ตรงนี้ แล้วมันลงมารับเราอย่างเงี้ย แล้วมันกลับขึ้นไป อันนี้คือยากที่หนึ่ง อันนี้คือยากที่หนึ่ง ยากที่สองคือ ยากที่สองคือมันวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้ แล้วเป็นจังหวะที่ มันเบรกขึ้นไป แล้วเราก็เฝ้ารออยู่แล้วเราก็หวด ก็คือซื้อเบรกใน time frame ย่อยนะแล้วมันก็ไปเลย ไปเลยไปเลยเห็นปะ ยากที่สอง ยากที่สามคือ หุ้นนอนพื้นอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่า คนแบบประมาณว่าไม่สนใจแล้วอ่ะคิดว่าตัวเนี้ย ไม่เล่นแล้วอ่ะคือจนหมดแรงขายอ่ะ เคยเห็นไหมเวลามันลากกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันวิ่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันนอนอย่างนี้เลย ไม่มีใครมายุ่งเลย อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเหมือน ceiling แต่ไม่ใช่มันไม่มีใครมายุ่งกับมันเลยคือทุกคนไม่เล่นอ่ะ แล้วอยู่ดีมาเปรี้ยงขึ้นไปอย่างเงี้ย นั่นแหละจะเป็นจังหวะที่เรากล้าไหมตรงเนี้ย นั่นแหละคือยากที่สาม ส่วน ยากที่สี่นะในประสบการณ์ของผมนะ ยากที่สี่คืออย่างนี้ ใน time frame ย่อยนะ มันมีกรอบของมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มีกรอบของมันอยู่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บแล้วมัน หลุดลงมา หลุดลงมาหลุดลงมาหลุดลงมาแบบนี้ และเป็นจังหวะตรงนี้งัดกลับขึ้น แล้วมันก็ไป นี่คือยากที่ห้า คือเป็นจังหวะที่เราไม่กล้าซื้อเพราะว่ามัน overlap ลงมาใน time frame ย่อยแล้วมันตีกลับขึ้นไปเราไม่กล้าซื้อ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 อ้าวแพงแล้วทีนี้ แล้วก็ไปซื้อตรงนี้โดนตบลงมาอีก นี่แหละคือแต่ละจังหวะเนี่ยมันไม่มีง่ายเลยครับถ้าซื้อปรากฏว่าเราไปซื้อง่ายๆ หุ้นแบบ คือเหมือนง่ายในที่นี้มีอะไรบ้าง ง่ายที่หนึ่งคือกราฟสวย กราฟเบรกขึ้นไป ไปซื้อเบรกซื้ออะไรง่ายที่หนึ่งเนี่ยคือ ชัด ง่ายที่สองคือ ทุกคนเห็น ง่ายที่สามคือข่าวออกแล้ว ง่ายที่สี่คือ break out อะไรอย่างเงี้ยมันคือทุกคำ ทุกการซื้อของทุกการซื้อแบบวิธีง่ายๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีประสิทธิผล ฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันจะมอง ไอ้สี่ห้ายากอันแรกอ่ะนั่นแหละเป็นจังหวะที่ดีนะครับซื้อง่ายๆมักไม่ไปครับ จำไว้เลย จังหวะมันต้องกลั้นใจเสมอเวลาซื้อเนี่ยจิตใจจะต้องหล่นไปสู่ตาตุ่มถ้าเราซื้อแล้วเรารู้สึก อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวเราจะโดนตบอีกไม่กี่นาที ไม่รู้ผมจะสื่อยังไงนะผมจะอธิบายไงถ้าเราซื้อแล้วเรารู้สึกกดดันน่ะถ้าเราซื้อแล้วเรารู้สึกแบบ มันกดดันไม่ใช่กดดันเพราะเราไปไล่สูงแบบนั้นคนละแบบนะไม่ใช่แบบเราไปกดดันแบบซื้อแบบขึ้นไปอย่างนี้ แล้วเราไปซื้อตรงนี้อุ้ยกดดันจังเลยค่ะแอดอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้ถือว่าซื้อแบบง่าย คนละแบบ คนละแบบคนละแบบเนาะต้องไปฝึกกันนะครับอ่ะเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะวันนี้ก็ วันสุดท้ายของสัปดาห์ก็ตามฟอร์มเลยวันศุกร์ชอบเป็นแบบนี้ตลอดระมัดระวังช่วงบ่ายดีๆแต่ผมมองเนี่ย ผมก็มาดู ผมก็มาไล่เรียงใช่ไหมมาไล่เรียงว่าเฮ้ย ดาวโจนส์ก็ ปกติ น้ำมัน ก็ rebound ไม่ถือว่าร้ายแรงอะไรมากมายฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆสถานการณ์โลกเนี่ย ปกติ ส่วนสถานการณ์บ้านเราเนี่ยเซตบ้านเราเนี่ยผมก็เลยมองว่าเอ้ยมันไม่ค่อยน่าจะมีอะไรนะอาจจะเล่นเป็น pattern ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะเอาเป็นขนาดไหนจะทุบลงมาไหมเนี่ย ตัวแปรสำคัญเลย1633มันสามารถส่อไปทาง week ต่อไปได้เลยว่ามันจะเป็นไปทิศทางไหนเราไม่สามารถรู้เลยว่าวันจันทร์มันอาจจะทำ low high ต่ำลงอีกก็ได้ โลต่ำลงอีก ลงมาเล่นในกรอบ 1618 แล้วค่อยเด้งงัดกลับไปก็ได้ ใครจะไปรู้แต่ว่าถ้า mood มันเป็นแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยโอเคสำหรับหุ้นพื้นฐาน หุ้นพื้นฐานที่มันห่อขึ้นมานะครับ ส่วนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยก็มีสอดแทรกขึ้นมาอยู่แล้วทุกวันนะฮะ เดิมนะฮะเกินเวลาทุกวันไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของสัปดาห์นู้นน่าจะหยุดอีกครั้ง ส่วนกันยาก็จัดเต็มเลย แล้วก็เซตวันนี้อย่าลืมถ้าหลุด 1633 ไม่ใช่จังหวะ ที่จะต้องซื้อละหลุด 1633 เนี่ยตลาดจะ negative กันหมด ตลาดจะดู panic จะอยากขาย ไอ้ที่ซื้อมาเนี่ย อย่าลืมว่า วันนี้มันเป็นวันที่ เป็นวันแรกแห่งการทำ pattern distribution ลองสังเกตดูเซ็ตไม่ได้ทำ distribution เลยนะ ตั้งแต่ลากขึ้นมาเบรกประมาณ 1585 เซ็ตไม่ได้ทำ distribution เลย วันนี้เป็นวันแรก ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นวันขายของมันก็ได้ ภาคบ่ายเป็นจุดโฟกัสที่ที่สุด พอเมื่อมาหลุด 1633 เนี่ยพักก่อน อย่าพึ่งไปเก็งกำไรอะไร เพราะว่าเราเสียเปรียบ เราต้องเทรดในสถานะที่เราได้เปรียบเท่านั้นนะ วันที่ ไม่ควรจะต้องออกลบก็ไม่ต้องลบก็ได้ ไม่ต้องลบทุกวันนะครับ เราตลาดอยู่กับเราไปยัน ชราไม่ต้องไปรีบนะฮะถ้าเรามีความรู้อ่ะ ออกล่าวันที่เราได้เปรียบก็พอนะฮะโอเค ฝากไว้แค่นี้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมถ้ามันผ่าน overlap กลับมา 1639เป็นจังหวะของเราอีกนะครับ แสดงว่าตอนเช้ามันหลอก โอเคอ่ะไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ